แพลนฝากไข่ปลายปีนี้ ญาญ่า อุรัสยาเล่าโมเมนต์อุ้มลูกเพื่อนแล้วร้องไห้รับคุยณเดชน์ คูกิมิยะเรื่องมีลูกบ่อยและจริงจังแพลนฝากไข่ปลายปีนี้ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนเอ็นดูไปตามๆกันหลังนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาออกมาเผยคลิปที่ได้อุ้มลูกของเพื่อนสนิทและมีท่าทีตื่นเต้นดีใจ แถมยังเก็บน้ำตาแห่งความตื้นตันไว้ไม่อยู่จนแฟนๆต่างอยากเห็นสาวญาญ่าในบทบาทของคุณแม่เองแล้ว ล่าสุด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ญาญ่า อุรัสยาก็ออกมาเล่าโมเมนต์ในวันนั้นว่างงตัวเองเหมือนกันคือเป็นลูกของเพื่อนคนแรกที่ได้อุ้มตอนที่ยังแบเบาะก็เลยร้องไห้วินาทีแรกที่สัมผัสก็รู้สึกว่านี่คือมนุษย์ตัวเล็กๆถามว่าทำไมถึงร้องไห้ขนาดนั้นก็ไม่รู้คิดว่าเพราะทุกคนบิ้วด้วยคือคนในบ้านหรือครอบครัวพี่สาวก็ยังไม่มีลูกเหมือนเป็นเด็ก baby คนแรกที่เราได้อุ้มที่มาจากกลุ่มคนสำคัญในชีวิตเราถามว่าชอบเด็กไหมก็ได้อยู่ ถามว่าเคยคิดภาพในอนาคตไหมดูอินกับความเป็นแม่ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ยังไม่ได้ไปทดลองเลี้ยงแค่ชั่วคราวได้แต่ถ้าให้ลองเลี้ยงทั้งวันไม่เอาส่วนเรื่องที่ร้องไห้ก็ไม่มีคนถามเพราะถ้ารู้จักย่าดีๆเป็นคนที่ชอบร้องไห้กับทุกอย่างอยู่แล้วส่วนตัวก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแต่นั่นก็คือเป้าหมายของชีวิตอยากมีครอบครัวอยู่แล้ว สาวยาย่ายังเผยว่าคุยกับหวานใจณเดชน์ คูกิมิยะเรื่องมีลูกอยู่บ่อยๆและจริงจังมากเป็น topic ที่คุยกันมาเรื่อยๆว่าถ้าคนที่อายุเหมือนพวกเราที่กำลังตั้งใจว่าจะสร้างครอบครัววิธีที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูกในยุคนี้ต้องมี mindset อะไรบ้างเป็น topic ที่คุยกันบ่อยมากๆคุยกันมาสักพักแล้วว่า เราต้องศึกษาอะไรบ้างเราต้องสร้างความมั่นคงในตัวเองว่าจะถ่ายทอดความรู้ต่อไปอย่างไร คุยกันมาเรื่อยๆถ้าเราจะมีครอบครัวกันรู้สึกว่าการเติบโตของมนุษย์มันสำคัญเลยเป็นเรื่องที่ไม่เคยคุยกันเล่นๆมันก็เป็นเป้าหมายสุดท้ายแต่ยังไม่ได้ plan อะไรกันเลยเอางานแต่งงานให้ได้ก่อนก็มีคุยว่าดูจากทรงแล้วก็ใครจะดุว่ากันน่าจะพี่แบร์ส่วนที่เขาบอกว่าเขา spoil ลูกแน่นอนเราก็เชื่อส่วนตัวหญิงหรือชายก็อยากได้ทั้งสอง เรื่องฝากไข่ถามว่ามี plan ไหมคือจริงๆไม่แน่ใจแต่ตอนที่ถ่ายหนัง Fast Feel Love Topic ของหนังเรื่องนั้นคือเกี่ยวกับผู้หญิงที่โตแล้วแต่ยังไม่ได้วางแผนชีวิตตั้งแต่เล่นหนังเรื่องนั้นก็คุยกับหมอไว้เลยว่าจะไปฝากไข่ก็น่าจะปลายปีนี้เพราะตอนนี้ยังยุ่งอยู่ก็คุยกับเพื่อนๆว่าเขาทำยังไงกันแต่มันไม่ได้น่ากลัวถามว่าเห็นภาพตอนที่เราที่เป็นคุณแม่ไหมไม่เห็นภาพขนาดนั้นแค่รู้ว่ายิ่งฝากไข่เร็วยิ่งดีเท่านั้นเองโตแล้วต้องคิดเรื่องซีเรียสแล้ว